ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮาเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง แวะมาชมบรรยากาศครับ รอบเฮือนรอบซานนี่แหละพี่น้องเอ้ย สวนป่าน้อยๆ ของวิถีชีวิตพอเพียงอยู่ข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับ ป่าไผ่ ย่างมาเลาะเบิ่งซะเด้อพี่น้อง ฝนตกมาได้ ฝนกำลังเร่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ต้นไผ่เฮาก็ โอ้ กำลังเขียวงามเลยล่ะครับพี่น้อง ได้การอยู่ครับ ปลูกไผ่ไว้ก็พอได้เอาไว้แต่อยู่แต่กินยามเขาเป็นหน่อเนาะพี่น้อง ยามเป็นหน่อมันบ่อึดบ่อยากเลยล่ะครับพี่น้อง นี่ก็ได้ วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกถิ่มๆ ไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเนี่ย เลาะเบิ่งหน่อว่าเขาพอแตกพอเกิดได้จักหน่อยไปว่าซั่นก็บ่ทันได้เกิดอยู่ครับ หน่อไม้ ต้นไผ่ของวิถีชีวิตพอเพียงเนาะ ปลูกไว้พอเอาไว้แต่อยู่แต่กินนั่นแหละครับพี่น้อง หกไปด้วยต้นหมกต้นไม้จั่งซี้ล่ะครับ รอบเฮือนรอบซานของวิถีชีวิตพอเพียงก็ได้ บรรยากาศเดิมๆ ครับ ข้างฮั้วข้างสวน ฝนฟ้าก็ตกลงมาก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง ได้การดีขนาดเลย ฝนก็ได้ ฝนฟ้าสมเด็จกาฬสินธุ์นี่ตกดีขนาดพี่น้อง ก็ได้การอยู่ครับ ต้นหมกต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็เขียวงามดีครับ อีกจักหน่อยก็จะได้กินหน่อเนาะ หน่อไม้เฮาก็ได้ กิมซุงกับตงเลี้ยง วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้ ประมาณจัก 10-20 กอนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ รอบเฮือนรอบซานของวิถีชีวิตพอเพียงเนี่ยมีแต่ป่าแต่ดงเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวก็ไปทางพุ้นก็เป็นป่าเป็นดง คอกหนองห่านมันก็เป็นป่าเป็นดงคือกันล่ะครับพี่น้อง ทางพุ้นก็ได้ เทิงกอไผ่ เทิงต้นบักม่วงแหน่ เทิงต้นดู่ ต้นผักขี้เหล็กเขาแหน่ อันใดกินได้ก็ปลูกไว้แล้วครับพี่น้อง ไปทางพุ้นก็เป็นต้นกล้วยก็แซมๆ กันไปครับ ต้นกล้วย ต้นบักมี่ ต้นบักขนุน เฮาก็ปลูกไป พอไว้แต่อยู่แต่กินเนาะพี่น้อง ก็ได้การอยู่ครับ เป็นป่าเป็นดงไป ตรงใด ต้นใดเขาใหญ่เขาโต ออกดอกออกผลให้กินก็กินเท่านั้นแหละครับพี่น้อง แบบง่ายๆ วิถีชีวิตพอเพียง มีพื้นที่นะก็ปลูกเนาะ เดี๋ยวก็ไปก็ฮ่มร่มรื่นดีแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจสิเบิ่งแล้วบ่ทันได้ ใบเขาบ่ทันได้เต็มที่ปานใดเนาะ มันแห้งมันแล้งมาโดน แต่ว่าก็ฝนฟ้าตกลงมาช่วงหว่างใดๆ หั่นก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง ได้การเลยล่ะครับ ฝนฟ้าตกลงมาก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำดี อีกจักหน่อยก็จะได้กินหน่อไม้ อีกจักหน่อยก็สิกล้วยเฮาก็สิเจริญเติบโตไปก็ออกลูกออกผลให้ได้อยู่ได้กินเนาะ ป่ากล้วยไปทางพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เข้าไปทางพุ้นก็เป็นคอกหนองห่านครับ กอไผ่แหน่ สารพัดอย่างแล้วครับ ต้นบักมี่ ต้นบักม่วง ก็อยู่ทางในพุ้นล่ะครับพี่น้อง ปลูกไว้ ไว้แต่อยู่แต่กินเนาะ ทางพุ้นก็ได้ เป็นฮ่มเป็นเงาไปอีกส่วนหนึ่งแหละครับ หน้าฮ้อนมากก็พอได้ ฮ่มเย็นดี ลมก็พัดเย็นๆ เลยเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ อันนี้ก็รอเขาเกิดหน่อให้อยู่ให้กินครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้อ้อมแอ้มอ้อมแอ้มแถวบ้านนี่แหละครับ ส่วนออกไปทางพุ้นก็เป็นป่าข้างเซเว่นน้อย ทางพุ้นก็จะเป็นป่าบักนาวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็กิมซุงครับ ปลูกไว้ เลี้ยวไปก็มีแต่เป็นป่าเป็นดงไปแล้วครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็ได้ คนมักปลูกเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ก็บ่ได้เสียหายหรอกครับ ต้นหมวกต้นไม้ เพิ่มออกซิเจนในอากาศให้เฮาอีกต่างหากครับ เพิ่มความชุ่มความเย็นให้เฮาอีกต่างหาก สบายๆ เลยครับ ปลูกไว้จั่งซี้ คันใหญ่มาแล้วเฮาก็รอแต่เขาให้ผลผลิตเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ โอ้ย หลายสิ่งหลายอย่างที่ปลูกไว้ ต้นหมวกต้นไม้ต้นไผ่ สารพัดอย่างแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปก็บ่ทันเป็นหน่อดอกพี่น้อง ฝนเพิ่งตกได้บ่ทันโดนครับ อีกจักหน่อยพุ้นละ เขายังสิเป็นหน่อให้ได้อยู่ได้กินครับ เป็นหน่อมาแล้วก็ได้การแล้วครับ บาดนี้ เรื่องหน่อไม้ส้มเฮาก็เฮ็ดไว้ขาย ขายหน่อสดเฮามื้อนั้นแหละครับพี่น้อง ก็ได้การอยู่ครับ บรรยากาศรอบเฮือนรอบซาน เดี๋ยวไปเห็นหลังคาอยู่พุ้นก็เซเว่นน้อยของวิถีชีวิตพอเพียงแหละครับพี่น้อง ส่วนทั้งปีวันว่างก็ปลูกต้นหมวกต้นไม้ไปเนาะ เอาให้เขาเป็นป่าเป็นดงไป พอได้ อย่างน้อยเขาก็ได้อยู่ได้กินนำแล้วล่ะครับ ต้นไผ่มื้อนี้เกิดหน่อมาก็เป็นเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้าขายเนาะพี่น้อง ขายหน่อสดเฮามื้อนั้นแหละครับ ได้การเลยครับ ทางในพุ้นก็ปลูกไว้หลายๆ อย่าง เป็นหน่วยเป็นผลให้อยู่ได้กินก็โอเคเลยครับพี่น้อง ถือว่าเขาเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับรอบๆ บ้านเขาเนาะ เวลานั้นมามันก็สิได้ชุ่มได้เย็นนำตัวครับพี่น้อง เอาบรรยากาศข้างเฮือนข้างซานนี่ละ ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ บรรยากาศที่เก่าที่เดิม คนมักปลูกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปก็ฮกตึงๆ อยู่พุ้นละพี่น้องเอ้ย เป็นป่าเป็นดงไป วิถีชีวิตพอเพียง คนมักปลูกก็ปลูกไปเรื่อยๆ จังซี่ละครับ ปลูกไว้พี่น้อง บ่เสียหายครับ อย่างน้อยก็เกิดหมากเกิดผลให้เฮาได้อยู่ได้กินก็โอเคเลยล่ะครับพี่น้อง หลายอย่างที่เฮาปลูกไว้ก็ทยอยให้ผลผลิตเฮาก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง เรื่องทยอยให้ผลผลิตก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งครับ ลดต้นทุนในการ ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อหาตัว เหลือเฮาก็ขายแจกพี่แจกน้องเฮามื้อนั้นแหละครับ ซื้อหนึ่งแถม 10 คือวิถีชีวิตพอเพียงว่าเนาะ เอาบรรยากาศอยู่ข้างฮั้วข้างสวนข้างเฮือนข้างซานข้างเซเว่นน้อยละ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปจะได้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ